แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทางออนไลน์ได้ที่ www.trangradio.net และแอปพลิเคชัน สวทตรัง สวทตรัง สร้างสรรค์สาระ ความรู้และบันเทิง
คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะสวทตรังนะคะ FM 91.25 MHz AM 810 กิโลเฮิรตซ์ติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.net แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยแล้วก็ยังมี Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์นะคะติดตามรายการสดในขณะนี้ส่วน YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรายการย้อนหลังของเราค่ะดิฉันยอยศพรอัครไกรศรีรับหน้าที่ดำเนินรายการและแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้นะคะมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีก็ได้มีกำหนดให้มีการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่5ปี 2566 ประเทศไทยซึ่งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานให้แก่ครูผู้มีความทุ่มเทเสียสละตนจนสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์และก็สร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษานะคะก็เป็นการเชิดชูเกียรติครูในระบบในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศในอาเซียนและก็ติมอร์เลสเต้ด้วยทั้งหมด 11 ประเทศด้วยกันแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผู้ทรงพระปรีชาและทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งต่อการศึกษาไทยด้วยค่ะวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับครูที่ได้รับพระราชทานรางวัลนะคะจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปีพุทธศักราช 2562 ท่านแรกอาจารย์พัชราพงษ์มานะวุฒินะคะเป็นครูจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลครูยิ่งคุณจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2562 สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะคุณครูบุญแก้วเกิดความสุขนะคะครูโรงเรียนบ้านคลองเต็งครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2562 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทั้งสองท่านจะมาเล่าให้เราฟังนะคะถึงความสำเร็จในการได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้นะคะซึ่งมันก็มีหลากหลายเรื่องราวไม่ใช่ ได้กันมาง่ายๆเราเริ่มที่คุณครูพัชราก่อนดีกว่าอยากให้คุณครูเล่าให้ฟังว่าในขั้นตอนการดำเนินงานผลงานชิ้นงานต่างๆที่อาจารย์ทำมาแล้วก็เรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ลูกหาในการที่จะทำให้ลูกศิษย์ของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขยายเครือข่ายของเราเนี่ยอาจารย์ทำยังไงคะ
ขอเริ่มต้นตั้งแต่เบื้องต้นก่อนนะคะในเรื่องของที่มาว่าทำไมถึงได้รับรางวัลตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วรางวัลตรงนี้เป็นรางวัลที่คุณครูไม่ได้นำเสนอตัวเองนะคะแต่เป็นรางวัลที่ลูกศิษย์ที่มองเห็นการทำงานของคุณครูหรือหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆที่เห็นการทำงานของคุณครูเป็นผู้เสนอชื่อเข้าไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะเรามีอะไรที่เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าลูกศิษย์
มันโดดเด่นแล้วลูกศิษย์บอกต้องได้อาจารย์ฉันนี่แหละ
โดด ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเหมือนตัวเองสอนอยู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง
ค่ะ
แต่ทุกคนก็จะมองว่าโรงเรียนนี้มีความพร้อมเด็กๆอะไรก็มีความพร้อมอยู่ แต่ว่าเด็กส่วนใหญ่ก็คือ จะเก่งในด้านขององค์ความรู้อะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะให้ศิษย์ได้ไปที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ที่มันดีขึ้นและมีความสุขก็คือในเรื่องของทักษะชีวิต เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่คุณครูให้ไปก็คือพยายามสอนเขาคือเวลาเรียนเราไม่ได้ให้เขาเรียนในเรื่องของการจดจำอย่างเดียวแต่เราให้เรียนให้เขาได้เข้าใจว่าทำไมคือทุกอย่างที่เขาเรียนมันมีเหตุมีผลหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพยายามฝึกให้เขาได้ลงมือปฏิบัติจริงทั้งในห้องเรียนในนอกห้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
และก็การทำแบบนี้ทำให้เขาได้ฝึกและเราก็ฝึกในเรื่องของทักษะการคิดของเขาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถคิดเป็นสามารถแก้ปัญหาเป็นตรงนี้เวลาที่เขาจบออกไปหรือว่าเวลาที่เขาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เขารู้สึกว่ามันผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ และก็จุดเด่นที่ทำมาตลอดที่คิดว่ามันเป็นส่วนที่ ให้เห็นอย่างต่อเนื่องก็คือการที่เขาเรียนองค์ความรู้เยอะๆและเราสามารถให้เขามาบูรณาการความรู้ได้ก็คือทั้ง8กลุ่มสาระที่เขาเรียนมาเขาสามารถที่เอามาใช้ประโยชน์ได้จริงโดยการที่เขามาทำในรูปของโครงงานหรือทำงานวิจัยเพราะฉะนั้นการทำโครงงานหรืองานวิจัยเหล่านี้จะช่วยให้เขาใช้ทุกทักษะทั้งองค์ความรู้และก็ทักษะด้านอื่นซึ่งอันนี้คิดว่าสำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เด็กมีความพร้อมในการเรียนเขาไม่เคยได้ฝึกทักษะในเรื่องของความอดทนในเรื่องของความพยายามหรืออะไรทั้งหลายตรงนี้เพราะฉะนั้นการมาทำโครงงานมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นพอการทำอะไรซ้ำๆยาวๆอย่างเนี้ยมันทำให้เกิดเป็นทักษะติดตัวเข้าไปเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนรับผิดชอบเขาเป็นคนคิดเป็นเขาเป็นคนแก้ปัญหาเป็นทำงานร่วมกับผู้อื่นได้และก็
อื ม ค่ะ อืม
ทั้งในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีก็ในเรื่องของการที่เขาสามารถที่จะ นำเสนอหรือมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ มีในเรื่องของการสื่อสารนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาไปและเขาเองก็จะได้ค้นพบตัวเองด้วยเพราะบางทีเขาคิดว่าเขาจะต้องเป็นหมออย่างเดียว
อาค่ะ
ทีนี้พอเขามาทำแบบนี้เสร็จเขามีความรู้สึกว่าเขารู้แหละว่าเขาชอบอะไรเขามีเวลาในการค้นพบตัวเองด้วยซึ่งอันนี้ส่งผลให้ลูกศิษย์เนี่ยที่จบออกไปแล้วแทนที่เขาจะเป็นหมอเขาจะเป็นอาชีพอย่างอื่นที่เขาชอบและเขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขาในแต่ละอย่างที่เขาชอบนะคะ
อืมค่ะนะคะ
อันนี้คือเบื้องต้นก่อนนะคะ
เบื้องต้นเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเด็กเด็กที่เรียนเก่งๆเราจะสังเกตว่าทักษะชีวิตเขาไม่ค่อยเท่าไร
ค่ะ
ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะเพราะเขาเก่งแต่วิชาการอย่างเดียวแต่ว่าในส่วนของการเรียนการสอนของอาจารย์อาจารย์เน้นให้เด็กๆได้มีทักษะชีวิต
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทั้งปฏิบัติในห้องเรียนปฏิบัติจริงนอกห้องเรียนเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็คิดเป็นแก้ปัญหาได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะก็เป็นแนวทางนะคะที่นำมาซึ่งความสำเร็จนะคะจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เสนอชื่อ
ค่ะ
คุณครูนะคะเรา มีกรณีศึกษาอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันมาที่อาจารย์บุญแก้วเกิดความสุขจากโรงเรียนบ้านคลองเต็งกันบ้างดีกว่าค่ะได้รับพระราชทานรางวัลครูขวัญศิษย์นะคะจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2562 เคล็ดลับความสำเร็จจุดเริ่มต้นตรงนี้เป็นมายังไงคะ
ค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จนะคะเหมือนของครูขวัญศิษย์นะคะที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์คือ
ค่ะ
เป็น ทางโรงเรียนหน่วยงานนะคะผู้บริหารเห็นถึงความสำคัญเล็งเห็นแล้วว่า ครูเนี่ยสามารถที่จะไปขยายเครือข่ายไปสามารถที่จะทำให้
อืมค่ะ
พัฒนาต่อยอดเด็กได้ก็เลยส่ง จนได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งโรงเรียนบ้านคลองเต็งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีจนถึงม.3
อืม
ทีนี้เด็กในโรงเรียนเนี่ยซึ่งน่าจะแตกต่างจากของ
โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์อา
เพราะว่าเด็กเนี่ยจะ ยากจนพ่อแม่จะแยกทางกันเป็นส่วนใหญ่แล้วคือปัญหาจะมีทุกวันทุกวันที่เราต้องแก้
ค่ะอืม อืม ค่ะ อือฮึ
คือหมายถึงว่าไม่ว่าจะ คือพ่อแม่แยกทางกันมาอยู่กับปู่ย่าตายาย
ค่ะ
แล้ว เด็กเนี่ยบางวันก็ได้เงินมาบ้างไม่ได้เงินมาบ้าง
ไม่ค่ะ
คือครูนี่ก็จะเปรียบเหมือนแม่
เหมือนแม่คนที่ 2 ค่ะ
ค่ะเหมือนที่โรงเรียนก็จะเข้มแข็งในเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
อืมค่ะ
ค่ะค่อนข้างจะ เราก็จะดูแลเหมือนแต่ละห้องเรียนก็จะ เหมือนเราจะมีการเยี่ยมบ้านก็จะไป ถึง เอาง่ายๆคือเหมือนถึงลูกถึงคนเนี่ยค่ะคือดูแลกัน
ค่ะ เรียกว่าครูเนี่ยใส่ใจตัวนักเรียนเพราะว่าเด็กมาจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าครูไม่สนใจไม่ใส่ใจเด็กนี่ก็อาจจะเตลิดเปิดเปิงไปได้เพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องแบบลงพื้นที่เยี่ยมบ้านแบบ
ใส่ใจมาก ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เยี่ยมบ้าน
แล้วก็ใส่ใจนักเรียน
ค่ะ
รู้ว่าวันนี้ลูกศิษย์มีข้าวกินหรือไม่มีข้าวกินได้ตังค์มาหรือไม่ได้ตังค์
คือใช่ดูตานี่ก็จะรู้แล้วว่า
จะรู้แล้ว <chuckles> ค่ะ
วันนี้ มีความทุกข์อะไรเหรอทำไมวันนี้ไม่มีความสุขทำไมแววตาเป็นแบบนี้
อืม อืม
ทีนี้เด็กก็จะเหมือนกับไว้วางใจอะค่ะก็จะมีอะไรก็จะมาพูดมาปรึกษามานั่งคุยมันครูก็จะเหมือนก็จะบอกว่า
ค่ะ
เรามาเติมเต็มชีวิตกันนะครูก็ไม่มีลูก
ค่ะ
เราก็ เหมือนกับต่างคนต่างมาพบกันครึ่งทางแล้วก็มาเจอกันมันก็เป็นคือแล้วก็ทำแบบนี้มาตลอดนะคะตั้งแต่พี่บรรจุตั้งแต่ครูบรรจุอยู่ก็เหมือนเด็กคนไหนตอนเมื่อก่อนในสอนป.1
เออค่ะมาเจอกัน
ก็
ค่ะ
16 ปีที่สอนป.1 เด็กคนไหนอ่านไม่ออกก็จะพาไปบ้าน
อาค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ ก็พาด้วยก็สอน
คือสอนให้วิเศษกัน
ไม่ว่าจะเป็นช่วงตอนเย็นคือ
อืม
เข้าใจว่าถ้าเด็กอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย เขาก็คงจะทำอะไรไม่ได้ในต่อไปวันข้างหน้า
ค่ะ เพราะถ้าอ่านไม่ออกตั้งแต่ป.1 ขึ้นป.2 ก็ลำบาก
ค่ะแล้วก็จะทุกกลุ่มสาระจะลำบากหมดเลยก็เลยเห็น
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นต้องปูพื้นฐานเขาให้แน่นๆตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ ก็ จะทำแบบนี้มาต่อเนื่องแล้วก็
คือเอามาสอนที่บ้านเลย <chuckles>
ที่บ้านเอามาที่บ้านพามา จนณวันนี้เขาก็มีครอบครัวเขาก็ไม่ลืมนะคะเขาก็ยังมาแวะมา
ค่ะ เออก็ยังมาหาคุณครูอยู่
แวะมาแล้วก็
อืม
เราไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอะค่ะก็จะให้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าบางครอบครัว จะสมบูรณ์แบบมีพ่อมีแม่แต่เขาไม่ได้มีความอบอุ่นในบางครอบครัวเขาก็จะมานั่งเล่าเหมือนเมื่อเช้านี้เข้าแถวก่อนจะมานี่
ค่ะ อืมบางทีมัน ค่ะ
ก็ไปดูแววตาเด็กผู้ชายมัธยมอะค่ะคือรู้แล้วว่าเด็กคนนี้ถ้ายังไงเขาจะต้องออกเตลิดแน่นอนเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ดู ทำไมอะครับวันนี้ถึงไม่มีความสุขเขาก็บอกว่า
อืม
ผมออกจากบ้านครับอ้าวทำไมออกจากบ้านทำไมไปนอนบ้านเพื่อนรู้แล้วครูรู้ปัญหาแล้วว่าไปนอนบ้านเพื่อนมา 2 คืนแล้วก็เลยถามอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ้าว ไปนอนบ้านเพื่อนมาอืม
ก็ เล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรจากบ้านแล้วก็เลยคุยก็เหมือนกับเขามีที่พึ่งอะไรแบบนี้นะคะ
อืมค่ะ
ก็ทำแบบเนี้ยมาต่อเนื่องแล้วเราก็ทั้งการเรียนทั้งพฤติกรรมทั้งทุกอย่างอะค่ะ
อืม ค่ะเรียกว่าเคล็ดลับความสำเร็จของอาจารย์ทั้งสองท่านนี้จะแตกต่างกันด้วยบริบทของโรงเรียนสิ่งแวดล้อมของเด็กนักเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เด็กจะมีความพร้อมหน่อยมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีฐานะในขณะที่โรงเรียนบ้านคลองเต็งก็จะเป็นอีกแบบนึง
ค่ะ ของโรงเรียน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการดูแลเด็กเนี่ยก็ต้องเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดเหมือนอาจารย์พัชราก็เอ๊ะลูกศิษย์ลูกหาเรียนเก่งและมีความพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ทักษะการใช้ชีวิตไม่มีอาจารย์ก็เติมเต็มให้
อืม อืม
ค่ะ
ของอาจารย์บุญแก้วก็ต้องใส่ใจลงลึกในรายละเอียดบางครั้งก็ต้องช่วยเหลือเขาด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะเรียกว่าเงินเดือนคุณครูก็คงจะไม่เหลือเหมือนกัน
ต้องเอาคือเอาใจด้วยค่ะเอาทั้งใจแบบทุ่มเทอุทิศ
เออค่ะ ทุ่มเทหมด
ต้องอุทิศถ้ามิฉะนั้นแล้วดูแล้วว่าเด็กเด็กหลงทางแน่นอนค่ะ
อืม อืมค่ะนะคะกลับมาที่อาจารย์พัชรากันบ้างหลังจากที่อาจารย์นะคะเพิ่มทักษะชีวิตให้กับเด็กๆนะคะยกตัวอย่างนักเรียนเป็นกรณีศึกษาสักหน่อยหนึ่งได้ไหมคะว่าเด็กๆลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นี่พอหลังจากที่พ้นจากอกอาจารย์ไปแล้วเขาเติบโตและก็ได้ดิบได้ดีกันยังไงบ้างคะ
ก็มีหลากหลายอาชีพนะคะและก็เด็กๆก็หลายๆรุ่น
ค่ะ
คือรุ่นแรกๆจริงๆแล้วผู้ปกครองคาดหวังนักเรียนเยอะว่านักเรียนจะต้องไปเป็นหมออย่างเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่เราเริ่มต้นในการที่พยายามชักชวนให้เด็กมาทำโครงงานกันตรงเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องแบบสวนทางกับ <laughs> ผู้ปกครองเยอะมาก
ความต้องการของพ่อแม่เออ
ใช่ ตอนนั้นก็เหมือนกับหลบๆซ่อนๆ เพราะนั้นเด็กช่วงแรกๆบางทีสงสารเด็กๆ เพราะว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสให้กับเขา เพราะฉะนั้นก็ลองตั้งแต่ปี 2547 ตอนนั้นก็เริ่มลองเด็ก
ค่ะ
คนแรกก่อน ซึ่งตอนนั้นก็เวลาเด็กมาทำงานตรงนี้เขาจะใช้เวลาเยอะ เพราะนั้นพอใช้เวลาเยอะเนี่ยมันก็ไปกระทบในเรื่องของการเรียนในห้องเรียนเพราะแน่นอนว่าเนื้อหาที่เราเรียนหลักสูตรของโรงเรียนมันหนักอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กจะต้องใช้เวลาในการมาทำโครงงานอยู่เยอะพอสมควรตรงนี้ การรักษาสมดุลระหว่างการทำงานกับการเรียนตรงนี้มันจะต้องดี
ค่ะ
แต่เขาเป็นคนที่ลุ่มหลงในการทำโครงงานมาก
ทำโครงงาน
เพราะฉะนั้นเลยทำให้การเรียนในห้องเรียนก็ลดลงพอมันส่งผลกระทบเราก็พยายามหาวิธีการว่าทำอย่างไร
อ๋อ
คือถ้าเราสามารถสร้างเด็กได้สักคนหนึ่งก่อนนะมันจะเป็นโมเดลให้กับรุ่นน้องๆได้
รุ่นน้องอืม
ก็พยายามประคับประคองเขาก็พยายามช่วยในการดูแล เพราะฉะนั้นการที่เป็นที่ปรึกษาตรงนั้นไม่ได้เป็นที่ปรึกษาโครงงานอย่างเดียว
ค่ะ
ดูเขาทุกอย่างทั้งเรื่องความเป็นอยู่ได้หมด เพราะเราเป็นโรงเรียนประจำด้วย
ค่ะ
และก็คือทุกองค์ประกอบอะเข้าเรียนไม่เข้าเรียนเนี่ยคือเหมือนกับแม่คนหนึ่ง
อืม
พอเข้าห้องไปทีลูกเธอไม่เข้าห้องเรียนนะ <laughs> จะเป็นลักษณะ
ลูกเธอไม่เข้าเรียน <chuckles> ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ก็คือต้องให้มันสมดุลหมดทุก
ค่ะค่ะ
ด้าน
แต่ว่าพอเขามีความสามารถตรงนี้เราเติมเต็มให้เขา เขาก็สามารถสร้างผลงานได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กคนแรกที่เป็นโมเดลให้กับน้องๆ เขาก็สามารถที่จะทำโครงงานและก็ได้รางวัลของโครงการ YC ระดับประเทศในปี 2003 อันนั้นคือได้รางวัลที่2 พออีกปีหนึ่งทำอีกครั้งหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งได้รางวัลที่1ระดับประเทศและก็เป็นตัวแทนไปแข่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี
ค่ะ
2004
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันพีคขึ้นมาเยอะมากและมันทำให้เด็กคนอื่นนะกล้าที่จะมาทำตรงนี้ด้วย
อืม
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ เหมือนจุดประกายให้เพื่อนรุ่นน้องอะไรเลยนะคะ
ใช่ ค่ะเพราะนั้นเขาเห็นว่าเพื่อนทำได้เราก็น่าจะทำได้ด้วย เพราะนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีถึงแม้ว่าเราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรเยอะ และก็เป็นความโชคดีมากๆ
อืม
เนื่องจากว่าเด็กที่เขาเรียนและก็ผลการเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนั้นมันมีทุนของคพ.ที่เขาให้เด็กที่มีผลงานระดับประเทศหรือระดับนานาชาติ
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงเกรด
อาค่ะ
สามารถที่จะเรียนได้ เพราะตอนนั้นคุณครูจะเป็นกังวลมาก เพราะว่าจะเครียดมากเลย เพราะว่าเด็กไปนานาชาติมาแล้ว แต่เด็กไม่มีที่เรียน เพราะว่าโควต้าที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนั้น
ค่ะ
เขาจะล็อกด้วยเกรดหมด เด็กจะต้องมีเกรดต้อง 2.75 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นเด็กได้เกรดแค่พอผ่าน เพราะฉะนั้นพอเราได้ทุนได้พอประกาศทุนตรงเนี้ย เด็กก็ไปสมัคร ซึ่งปรากฏว่าเด็กก็ได้รับเลือก แล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ถือว่ามันเป็น เป็นแนวทางที่ดีมากๆจนรุ่นน้องรุ่นหลังๆก็พยายามเข้ามาพอเข้ามาเราก็พยายามขยายผลไปเรื่อยๆก็คือก็จะมีคุณครูคนอื่นเข้ามาช่วยดูแลเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราก็ เวทีเราจะกว้างมากและมีหลายเวทีด้วยและก็เราก็พยายามที่จะคือไม่ได้เฉพาะในเรื่องของการทำโครงงานเพื่อไปประกวดการแข่งขันอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพราะฉะนั้นเราก็จะมี co-research หมายถึงว่าทำงานวิจัยร่วมกับทางญี่ปุ่นตรงนี้เพราะฉะนั้นปีนี้ก็10กว่าเรื่องแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
การที่นักเรียนทำโครงงานวิจัยสิ่งแวดล้อมที่เข้าสู่เวทีนานาชาติตรงนี้ก็เด็กก็จะเข้ามาเยอะมากตอนนี้เพราะฉะนั้น คุณครูก็ต้องขยายผลแต่สิ่งที่คุณครูทำกับนักเรียนมาแล้วและได้ผลออกมาเป็นแบบนี้เราก็มีความรู้สึกว่าพอเราได้รางวัลตรงนี้เสร็จเขาต้องให้เราไปทำหน้าที่ในการขยายผลเพราะว่ารางวัลไม่ได้สิ้นสุดแค่เราได้รางวัลตรงนี้แต่การได้รับรางวัลตรงนี้หมายถึงว่าเราได้รับ
ค่ะต้อง ใช่
รางวัลขึ้นมาเพื่อที่จะไปขยายผลต่อให้กับผู้อื่นที่เขาขาดโอกาสอยู่ เพราะฉะนั้นช่วงที่ไปขยายโอกาสจริงๆนั้นเลือกที่จะไปขยายโอกาสกับน้องๆโรงเรียนประถม
ค่ะ
เราจะได้ไปสัมผัสอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราเองก็ไม่เคยได้คลุกคลีกับโรงเรียนประถมว่าเขามีการเรียนการสอนกันอย่างไรบ้างเด็กเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเลือกโรงเรียนที่เขาขาดโอกาสเพราะว่าเราโรงเรียนมัธยมแน่นอนว่าคนที่จะเข้ามาหรือเด็กที่เข้ามานั้นจะต้องเป็นเด็กที่มาจากประถม
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กเขามีความประทับใจในการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์อย่างเนี้ยมันจะน่าจะเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่เขาบางทีเขาไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าโรงเรียนนี้เขามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราก็ให้เด็กได้รู้จักโรงเรียนเราด้วยอันที่สองก็คือเราได้ไปดูด้วยว่าเขาเรียนรู้กันเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จากการทำโครงงานจะให้โดดเด่นอย่างเดียวก็ไม่ได้เรื่องการเรียนการใช้ชีวิตก็ต้องสมดุลอาจารย์ก็ต้องคอยเหมือนตะล่อมๆนะคะแล้วก็ปรับกันไป18ปีตั้งแต่ปี2547จนถึงปัจจุบันก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องแล้วก็ยังมีการขยายโอกาสไปสู่โรงเรียนอื่นๆนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กอื่นๆได้ก้าวเข้ามาสู่รั้วของวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์แล้วก็ได้แรงบันดาลใจได้ค้นหาตัวเองเจอว่าตัวเองต้องการอะไรแน่นอนว่าทางด้านคุณครูบุญแก้วอาจารย์บุญแก้วก็แนะเจอลูกศิษย์ลูกหากันมาเยอะที่มี
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาก็เยอะที่เราช่วยกันไปก็แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวเยียวยาลูกศิษย์ลูกหาของเรายังไงแล้วก็ส่งต่อให้เขาประสบความสำเร็จได้ยังไงมีกรณีศึกษาให้เราได้เห็นชัดๆไหมคะ
มีค่ะก็เหมือนตอน สอนอยู่ที่นครนะคะก็
ค่ะ
จะมีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จก็หลายคนหลายคนมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นพยาบาลเป็นตำรวจหรือว่าเป็นนักประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
คือเห็นแล้วเป็นเด็กที่ตอนที่ครูไปสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านวังทนอำเภอทุ่งสงนะคะตอนนั้น
ค่ะ
ลำบากมาก
เด็กทั้งลำบากทั้งเออ
ลำบากระยะทางลำบากมากอะค่ะพูดว่าลำบากที่สุด
ค่ะค่ะ
แต่ มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเขาเขาก็สามารถที่จะคือตอนนั้นครูยังสอนป.1
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะฝ่าฟันเหมือนเรา เขาณวันนี้เขาก็ยังติดต่อมาเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจนะที่เขา
อาค่ะ ค่ะค่ะ
ได้อยู่ตรงนี้ได้เพราะเขามองครูบุญแก้วว่าคุณแก้วเป็นแบบอย่างเขาอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาพูดออกมาแล้วเราก็
เออ อืมค่ะ
ประทับใจอะค่ะในความรู้สึกว่า
อืม
เด็กก็ดูเราว่าเนี่ยเขาสามารถอยากเป็นครูนะ
ค่ะ
มีหลายคนที่เป็นครูภาษาไทย
อ
อยากเป็นครูเหมือนครูนะคะ
ืมอยากเป็นครูเหมือนคุณครูบุญแก้ว
อยากเป็นครูนะคะ เขา แล้วพอมาอยู่โรงเรียนบ้านเกาะปรางที่เป็นกรณีที่ณวันนี้คือแล้วพออยู่ที่นคร8 ปีย้ายมาอยู่โรงเรียนบ้านคลองเกาะปรางก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกรณีศึกษานี่คือหมายถึง เหมือนจะไปทำงานเสาร์อาทิตย์ที่โรงเรียนแล้วเสร็จปุ๊บก็เด็ก เขาก็จะ มาอยู่ด้วยตลอดนะคะแล้วมันก็จะมีอยู่คนหนึ่งพอถึงตอนนั้นโรงเรียนบ้านเกาะปรางเขาจะเข้าอบต.แล้วทีนี้คุณครูไม่ประสงค์จะอยู่อบต.นั้นก็คือ
อืม ค่ะ อืม
ทางเขตพื้นที่ก็ให้มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองเต็ง
อ๋อค่ะ
ก็เด็กคนนั้นก็ย้ายมาเขาอยู่ป .1 ตามคุณครูมาอยู่ด้วยแล้ว
มาตามคุณครูด้วย <chuckles> ก็คือตอนนั้นเขาโอนเข้าท้องถิ่นให้ไปสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอืม
เขาโอนเข้าท้องถิ่นใช่ แล้วเขาอ่ะพ่อแม่แยกทางกันเขาไม่เคยเห็นหน้าแม่เขาทีนี้เขาก็จะติดเหมือนกับว่าเราเนี่ยคือแม่คนนึงเขา
ค่ะๆ อืมเป็นแม่คนหนึ่งอืม
ทีนี้เขามาเที่ยวที่บ้านแล้ว
ค่ะ
คุณครูอีกคนบอกว่าเนี่ยบ้านครูบุญแก้วอยู่ไหมเขาบอกว่า
เออ
อยู่ครับแล้วจากนั้นเขาก็ไม่กลับบ้าน
<chuckles> อ
ก็ไปืคุยเขาบอกว่าเขาจะมาอยู่กับครูจนเดี๋ยวนี้
ม ค่ะ
ก็ส่งเสียเขาเรียนอยู่มอ.หาดใหญ่ปี 3แล้วค่ะ
อืมใกล้จะประสบความสำเร็จอีกแล้วนี่แค่หนึ่งตัวอย่างนะคะจากเด็กๆที่มีปัญหาครอบครัวบางครั้งก็พ่อแม่แยกทางกันหรือบางทีพ่อแม่อยู่ด้วยกันแต่ครอบครัวอาจจะขัดสนนะคะอาจจะมีความยากลำบากนิดหนึ่งนอกจากจะใช้เงินส่วนตัวของตัวเองในการที่จะช่วยเหลือเด็กๆแล้วอาจารย์บุญแก้วเนี่ยได้มีเครือข่ายมีพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือมีช่องทางอื่นๆในการช่วยเหลือเด็กไหมคะเล่าให้เราฟังหน่อยสิคะ
ใกล้จะจบแล้วค่ะนั่นคือ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ มีค่ะคือเหมือนครูเนี่ยจะ เหมือนทุนการศึกษานี่เหมือนตอนนี้ทุนการศึกษาของต้นกล้า
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็ขอได้ไป
อืม
สี่คนแล้วล่ะค่ะที่ว่าไปเรียนจนถึงจบปริญญาตรีเลยโดยที่ไม่ต้องมีทุนค่ะ
ค่ะ มี ค่ะ
แล้วก็เหมือนทุนยุวพัฒน์ และทีนี้ทุนอื่นๆเช่นสมมติว่าเหมือนครูมีเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดทั่วทุกภาคครูก็จะเหมือนครูจัดวันภาษาไทยแบบนี้ค่ะก็จะระดมทุน
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
จากเพื่อนๆได้
เพื่อนๆอะฮะ
เพื่อนๆก็สนับสนุนแล้วเพื่อนก็จะโอนมาแล้วครูก็จะมีกิจกรรมจัดวันภาษาไทยแล้วก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็ให้ทุนการศึกษากับเด็กค่ะ
ให้ทุนการศึกษาเด็ก ค่ะนะคะเรียกว่านอกจากจะช่วยด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังมีการสร้างเครือข่าย
ใช่ค่ะ
ในการที่จะระดมทุนมาช่วยเหลือเด็กๆลูกศิษย์ลูกหานะคะแล้ววันนี้ก็ประสานกับทางมหาวิทยาลัยที่จะขอทุนการศึกษาให้เด็กได้เรียนฟรีตลอดจนจบปริญญาตรี
ค่ะ ค่ะ ขอค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะนี่ก็คือ ผลการดำเนินงานนะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลูกศิษย์ลูกหาจึงได้เสนอชื่ออาจารย์ทั้งสองท่านนะคะเข้ารับพระราชทานรางวัลจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะได้รางวัลกันมาเมื่อปี
ค่ะ
2562 ส่งท้ายคำถามสุดท้ายเลยค่ะมาที่อาจารย์พัชรากรอยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าคัดเลือกในครั้งนี้กันบ้างคะ
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือจริงๆแล้วหน้าที่ของครูเราก็รู้เราดูเขาทุกอย่างเราไม่ได้ดูแค่องค์ความรู้เพราะฉะนั้นคิดว่าทุกวันก็คือเราทำสิ่งที่เราคิดว่าเราจะต้องดูแลเด็กให้เต็มที่และที่สำคัญก็คือการที่จะให้เด็กเขาสามารถที่จะมาพูดคุยกับเราได้นั้นเราต้องทำให้เขาไว้วางใจก่อนค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าไว้วางใจก็คือแน่นอนว่าเด็กบางทีต้องการองค์ความรู้เด็กบางทีต้องการคำแนะนำอะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นการที่เขาสามารถเข้าถึงคุณครูได้ง่ายๆตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็ก
ค่ะ ไว้วางใจค่ะ
สามารถที่จะมาเล่าสิ่งต่างๆให้เราฟังได้และก็ ฝากถึงลูกศิษย์และก็
ค่ะ
หน่วยงานทั้งหลายนะคะที่มองเห็น คุณครูที่ทำงาน ได้ดูแลเด็กได้อย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็คือช่วยๆกัน เสนอชื่อนะคะคุณครูเหล่านั้นเพราะว่าการเสนอชื่อเข้ามาแล้วทำให้คุณครูเหล่านั้น ถ้าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงลูกศิษย์ของตัวเองได้เขาก็น่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงลูกศิษย์อื่นๆได้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่เขาไปขยายผลตรงนี้ มันเป็นการขยายเครือข่ายต่อไปทำให้เด็กๆได้รับการดูแลที่ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ฝากลูกศิษย์ด้วยเพราะคุณครูไม่สามารถเสนอตัวเองได้ค่ะ
ค่ะค่ะอาจารย์บุญแก้วล่ะคะ
ค่ะก็เช่นเดียวกันละค่ะเพราะว่าคุณครูไม่สามารถต้องให้คนอื่นเป็นกระจก ให้เห็นว่าเนี้ย คุณมีความพร้อมในทุกๆด้านในการที่จะสามารถรับรางวัลนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชีวิตลูกศิษย์ทั้งสองท่านและก็มีคุณูปการต่อวงการการศึกษาด้วยนะคะอาจารย์พัชราพงษ์มานะวุฒิจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลครูยิ่งคุณจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2562 และครูบุญแก้วเกิดความสุขจากโรงเรียนบ้านคลองเตงค่ะครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีปี 2562 วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะคุณผู้ฟังคะในชั่วโมงที่2เดี๋ยวเราจะมาติดตามครูผู้ได้รับรางวัลจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในปี 2564 กันบ้างนะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ